สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการลุงแจ่มออนแอร์นะคะ รายการที่จะเป็นยาสามัญประจำบ้านแก้อาการเดือดเนื้อร้อนใจให้กับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ รวมทั้งจะนำเรื่องราวที่เป็นสาระประโยชน์เรื่องราวดีๆมาฝากนะคะ พบกันแบบนี้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สดที่นี่ทางช่อง KOM CHAD LUEK TV ระวังภัยค่ะ วันนี้อยู่กับดิฉันนยาอีกหนึ่งวันนะคะ เดี๋ยวลุงแจ่มกลับมาจะนำเรื่องราวที่น่าสนใจดีๆมาฝากกันแน่นอนค่ะ วันนี้ดิฉันจะพาท่านผู้ชมนะคะไปดูเรื่องราวของจริงๆแล้วเราต้องรู้จักกันแน่นอนนะคะสำหรับนักช็อปหรือว่าแม่บ้านหรือใครๆหลายคนนะคะที่คงจะคุ้นเคยรู้จักกับห้างค้าปลีกแห่งนี้ดีนะคะเพราะว่าอยู่คู่กับคนไทยมานานกว่า 20 ปีแล้วนะคะเกือบ20 ปีแล้ว วันนี้นอกจากเราจะพาไป คุยไปดูในสิ่งที่อาจจะเรียกว่า unseen หรือว่าเราอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนนะคะนอกจากเรื่องของการไปจับจ่ายใช้สอยนะคะไปซื้อในห้างค้าปลีกแห่งนี้นะคะ แต่ว่าเราจะไปคุยถึงมุมที่ต้องถือว่าเป็นมุมดีๆ ที่เขามีแนวคิดในการที่จะคิดถึงสังคม ทั้งเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะ การศึกษาเยาวชนรวมทั้งการซื้อขายที่เป็นธรรมด้วยค่ะ เรากำลังพูดถึงห้างเทสโก้โลตัสนะคะ และดิฉันก็อยู่กับท่านรองกรรมการผู้จัดการแผนกกิจการสาธารณะนะคะ บริษัทเทสโก้โลตัสคุณชาคริต ดิเรกวัฒนชัยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
18 ปี จริงๆแล้วอีกนิดเดียว 20 ปีแล้วนะคะนานมากๆค่ะ
ครับผมเกือบ 20 ปีครับ
ที่ถือว่าจะเรียกว่าเป็นห้างค้าปลีก ขนาดใหญ่ที่อยู่ทุกมุมเมืองในประเทศทั้งหมดมีกี่สาขาในประเทศ
ตอนนี้ถ้าเป็นจำนวนสาขาก็น่าจะเป็น1,000 สาขา แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะสาขาเล็กมากกว่า
1,000 ค่ะ
ฮะแล้วก็สาขาใหญ่เป็นประมาณ100 กว่าฮะซึ่งก็ประมาณ150
ค่ะ
ซึ่งก็กระจายอยู่ทั่วประเทศไทยครับ
ค่ะ แต่ก่อนเราจะเห็น ห้างค้าปลีกที่เรารู้จักกันในยุคแรกๆเนี่ยนะคะอย่าย้อนไปมากเดี๋ยวรู้อายุนะคะ10 กว่าปีย้อนกลับไป10 กว่าปี 20 ปีอ่ะ
ครับ
ก็จะเห็นว่าจะเห็น อยู่ตามหัวเมืองหลักไม่กี่แห่งเดี๋ยวนี้ ขนาดของเทสโก้โลตัสเนี่ย
ครับ
โอ้โห เข้าไปทุกในซอยเลยนะคะ
ครับผมเพราะว่าศักยภาพในการจับจ่ายคนมีเพิ่มขึ้นฮะแล้วก็โดยทั่วไปผมว่า ความเครียดในสังคมเนี่ยทำให้การช้อปปิ้งบางครั้งเนี่ยกลายเป็นเรื่องพักผ่อนหย่อนใจ
ค่ะ
ไปด้วยเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงเครียดเข้าห้างเซ็งเข้าห้างเสาร์อาทิตย์ไม่มีอะไรทำก็เข้าห้างก็เลยทำให้ลักษณะการใช้ชีวิตอย่างของไทยของคนไทยนี่เปลี่ยนไป
ค่ะ ก็คือจริงๆแล้วไม่ใช่แค่คนในกรุงเทพในพระนครเท่านั้นแต่ว่าในพระนครอื่นๆ ในจังหวัดอื่นๆ เดี๋ยวนี้คนไทยนะชอบตากแอร์เหรอคะหรือว่าไง
ใช่ครับประหยัดแอร์ที่บ้าน
ค่ะ ก็ใช้คำว่า จากดูข้อมูลแล้วเขาว่า 11 ปีกับ10กับจริงๆมา 18 ปีแล้วไฮเปอร์มาร์เก็ตถ้าภาษาอังกฤษ
ครับผม
ใช่ไหมคะคืออะไรเราคนไทยเรารู้จักกับ แต่ก่อนก็จะเป็นร้านโชห่วยอันนี้เราย้อนประวัติทางธุรกิจกันนิดนึงแต่ก่อนก็จะเป็นร้านโชห่วยอาแปะอาม่า
ใช่ครับ ครับผม แล้วก็จะมีเริ่มก็เรียกว่าห้างสรรพสินค้าฮะก็เรียกจากโชห่วยเป็นร้านใหญ่เป็นห้างสรรพสินค้าแต่ว่าลักษณะการซื้อขายก็จะถ้าคุณนายไปก็จะเป็นว่าซื้อเสื้อผ้าก็ต้องซื้อแล้วก็จ่ายตังค์แล้วเดินมาจะซื้ออีกเจ้าหนึ่งก็ต้องไปซื้อแล้วจ่ายตังค์เขาเรียกว่าเป็นเคาน์เตอร์แล้วมีเซลล์ต่อมาก็จะมีลักษณะการจับจ่ายแบบซูเปอร์มาร์เก็ตเพิ่มขึ้นมาซูเปอร์มาร์เก็ตก็จะเป็นของอาหารแล้วก็ของใช้ทั่วไปแต่ยังไม่มีของสดสมัยก่อน
เดี๋ยวนี้ ค่ะใช่ ค่ะ ค่ะ
สมัยที่ผมเด็กๆก็จะมีสหกรณ์มีอะไรเงี้ยฮะอันนั้นก็จะเริ่มคล้ายๆกับปัจจุบันคือเขาเรียกว่า Open Shelf คือสามารถที่จะลูกค้าหยิบที่ตัวเองต้องการแล้วมาจ่ายตังค์ที่เดียวตรงแคชเชียร์
เลือกเอง ค่ะ
แล้วต่อมาก็มีซูเปอร์มาร์เก็ตที่พัฒนาขึ้นมีของสดมีผักสดมีอาหาร
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พัฒนาการมาถึงที่เราเรียกว่าไฮเปอร์มาร์เก็ตก็คือว่ามีทั้งซูเปอร์มาร์เก็ตมีของสดมีอาหารแล้วก็มีของกินของใช้ทั่วไปเสื้อผ้า เครื่องออกกำลังกายเครื่องใช้ภายในบ้านด้วยแต่ว่าวิธีการซื้อคือหยิบแล้วก็เลือกเองไม่มีเซลล์ละ
ค่ะ
เลือกเองด้วยความสบายใจแล้วก็จ่ายเงินที่เดียวเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นวิวัฒนาการเกี่ยวกับห้างในประเทศไทยเหมือนกันฮะ
ถ้าจำกันได้ในแง่ของราคาก็เรียกว่าถูกพอๆกับร้านทั่วไปของหน้าปากซอยเราด้วยนะคะราคาคือสิ่งที่ต้องควบคุมไว้ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
ราคาของเรานี่คือเราไม่ได้ขายต่ำกว่าทุนเพราะฉะนั้นเป็นราคาที่จริงๆแล้วใครๆก็ขายได้แล้วก็ที่เราตัวราคาคือว่าจริงๆแล้วเนี่ยวิธีการใช้ชีวิตของคนไทยปัจจุบันนี้เนี่ยเราเศรษฐกิจค่อนข้างรัดตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราคาเลยเป็นสิ่งหนึ่งที่จำเป็นที่ลูกค้าเราจะพิจารณาเยอะมากเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ซื้อแล้วประหยัดเงินคุณนยาแต่ว่ามันแสดงถึงความ เป็นแม่บ้านมืออาชีพที่มีประสิทธิภาพคือความสามารถในการจับจ่ายเงินด้วยฮะ
ค่ะ รู้จักเลือก
รู้จักเลือกครับ
ค่ะทำนองนั้นใช่ไหมคะจากจุดเริ่มต้นเพียงไม่กี่สาขาในประเทศไทยนะคะในไม่กี่ปีด้วย ก้าวสู่ความเป็นเรียกว่าตอนนี้เป็นผู้นำในอุตสาหกรรมค้าปลีกสมัยใหม่นะคะ
ครับผม
ภาษาอังกฤษอีกเหมือนกัน Modern Trade
Modern Trade
ค่ะ เป็นยังไงจากวันนั้นถึงวันนี้แล้วมาจนถึงวันนี้เนี่ยมันต้องมีเรื่องของการพัฒนาทางธุรกิจแล้วก็แน่นอนว่าอยู่ในประเทศไทยสินค้าบางอย่างผักต่างๆในประเทศด้วยเป็นการเรียกว่ากระตุ้นเรื่องของงานด้วย
ครับผมในการเติบโตของธุรกิจนะครับซึ่งขณะเดียวกันเนี่ยผมว่ายอดขายก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราใช้เป็นตัววัดนะครับแต่ว่าพอธุรกิจเติบโตขึ้นเนี่ยมันจะมีหลายมุมมองมากที่เป็นมุมมองที่เป็นประโยชน์กับชุมชนเช่นกันอันดับแรกเลยคือแรงงานนะครับทุกประมาณ
ค่ะ
เรียกว่าเกือบทั้ง 100% ในแต่ละสาขาก็จะเป็นคนในพื้นที่
ค่ะ
คนในชุมชนใครๆก็อยากทำงานใกล้บ้านนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เรามีการจัดซื้อสินค้าเพื่อขายและในขณะเดียวกันเนื่องจากว่าเทสโก้เรามีหลายสาขาแล้วก็ประเทศไทยเป็นประเทศที่ผลิตสินค้าเกษตรกรรมผลไม้เกษตรกรรมเนี่ยเยอะมากตอนนี้เนี่ยเรากลายเป็นฮับหลักๆของ
ค่ะ
เครือเทสโก้เลยคือเทสโก้เนี่ยที่กรุงเทพเนี่ย จับจ่ายจัดซื้อในประเทศไทย ส่งไปขายเมืองจีน ส่งไปขายที่อังกฤษ
ค่ะ
ก็ทำให้โอกาสที่การขยายสินค้าเยอะขึ้นด้วยฮะ
คือเป็นการพัฒนากระตุ้นเรื่องการผลักดันให้มีมาตรฐานถึงจะเข้าห้างได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ผักเนี่ย อย่างผักบุ้ง
ครับผม
ผักต่างๆกระเพราอะไรอย่างนี้
ครับผม
เราก็นอกจากไปเดินตลาดสดอาจจะมาเดินในเปลี่ยนจากเดินตลาดสดมาเดินในนี้ได้ด้วย
ครับผมใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็ระบบวิธีการจัดเก็บเนี่ยก็ดีขึ้นฮะเมื่อสมัยก่อนเนี่ยเรื่องห้องเย็นเรื่องอะไรก็ประสิทธิภาพอาจจะไม่ได้ดีเท่าสมัยนี้ แต่สมัยนี้เนี่ยเราซื้อคือเกษตรกรสมัยก่อนซื้อเสร็จเราต้องไปเก็บเราก็ส่งกลับมาแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยหลาย
ค่ะ
ๆ ที่เราก็ให้เกษตรกรในพื้นที่รับ
ค่ะ
ซื้อแล้วก็ส่งตรงมาที่สาขาเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
shelf life ของมันก็จะยาวขึ้นด้วย เกษตรกรก็มีโอกาสที่ จะขายของมากขึ้นและในขณะเดียวกันเนี่ย แทนที่ว่าเราจะเลือกแต่ของที่ดี เราก็จะไปให้ความรู้กับเกษตรกรว่าวิธีการตัดผักที่ดี
ค่ะ
การตัดผักแล้วการตัดผลไม้ไม่ให้ตกลงมาช้ำเป็นยังไงบ้าง แล้วเราใช้วิธีการสอนเขาแล้วก็พอเขาทำตามเนี่ยผลไม้ผักผลไม้ก็จะมีคุณภาพดีด้วย
เป็นการไปให้ความรู้กับ เกษตรกรที่เขาเป็น
ใช่ครับ เป็นคู่ค้าของเราอย่างเงี้ย
ขั้นเริ่มต้นหรือทุติยภูมิเลยก่อนจะส่งมาถึง
ใช่ฮะ แล้วก็
ในห้างเรานี่แหละ
ใช่
ค่ะ
แตกต่างสมัยก่อนเนี่ย การซื้อเราก็จะไปซื้อเลือกที่หน้าฟาร์มแล้วเลือกเฉพาะของดีๆแต่ตอนนี้เราไปอบรมแล้วก็คือเหมือนกับเป็น
ค่ะ ค่ะ
training จริงๆเล็กๆน้อยๆมาเช่นการตัดผลไม้ทำไมไม่ตัดแล้วหาอะไรรองบางทีการตัดเงาะเขาก็ตัดไปเลยแล้วก็หล่นๆแล้วก็เก็บเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เกิดความช้ำแต่ถ้าเกิดว่าเขาตัดโดยที่มีอะไรรองแล้วไม่ให้มันกระทบพื้นเนี่ย
ค่ะ
shelf life มันจะเพิ่มขึ้น 4-5 วันเลยเพราะว่ามันไม่ช้ำอะไรเงี้ยแล้วพอถึงขั้นนั้นในการเลือกซื้อของเราก็ง่าย
การสร้างมูลค่าของสินค้าด้วยเอาเรื่องผลไม้ผัก เนื้อสัตว์ต่างๆก็ดีลกันอยู่
ใช่ครับ
ให้องค์ความรู้ใช่ไหมเดี๋ยวเรื่องนี้ดีจริงๆเลยนะคะแต่เดี๋ยวต้องมาคุยลงรายละเอียดกันแต่ว่าต้องย้อนไปว่าช่วงแรกๆเนี่ยของการเข้ามาของ
ครับผม
Modern Trade หรือว่า Hyper Market เนี่ยที่เข้ามาทดแทนค้าปลีกแบบดั้งเดิมหรือที่เราเรียกกันคนไทยรู้จักกันดีในนามโชห่วยนี่นะคะ
ครับผม
แรกๆก็ถูกต่อต้านเหมือนกัน
ครับผมมีครับแรกๆก็เป็นงานหนักของเราเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เราต้องยอมรับว่าเป็นสิ่งใหม่ฮะ
ค่ะ
ในประเทศไทยแล้วก็ขณะที่มาเนี่ยกระแสของการจับจ่ายเนี่ยมันค่อนข้างแรง
ค่ะ
มันไม่ใช่ มันไม่ถึงขนาดค่อยเป็นค่อยไปมันค่อนข้างได้รับความสนใจสูงแล้วก็เหมาะสมกับพฤติกรรมเพราะนั้นก็ทำให้เกิดความรู้สึกว่าโตเร็วแล้วก็จะมีแรงต่อต้านแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อเวลาผ่านไปความเข้าใจก็จะเยอะขึ้นเพราะว่าการที่มีห้างหนึ่งเปิดขึ้นมาเนี่ยก็มีคนทำงานได้เพิ่มขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทำผมว่ามันเป็นจุดที่บอกว่ามีความเจริญในเมืองนั้นทำให้คนเนี่ยอย่างน้อยๆมีเวลามีพื้นที่มีสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ
ค่ะ
ในช่วงวันหยุดของเขา
ค่ะ
แล้วก็สามารถที่จะเลือกซื้อสินค้าที่แบบ แบบเลือกเองได้เดินเลือกหยิบไปหยิบมาคิดไปคิดมาท้ายที่สุดอาจจะไม่เอาก็ได้ก็ไปคืนแต่ว่ามีช่วงเวลา
เข้าร้านไปแล้วไม่ซื้อไม่โดนว่าใช่ไหม
ไม่เป็นไรแต่ถ้ายังไม่ได้จ่ายเงินเขาก็สามารถที่จะวางคืนแล้วเดี๋ยวเราก็ไปเก็บให้ฮะ
<laughs> ไม่จ่ายเงิน ค่ะ ค่ะ
ก็ช่วงแรกๆก็เริ่มมีแต่ช่วงนี้ก็ผมว่าความเข้าใจ
ค่ะตอนนั้นทำความเข้าใจยังไงอะคะตอนนั้น
เยอะขึ้นฮะ เราน่าจะไม่ได้ทำเราแทบจะไม่ได้แก้ตัวเลยนะครับผมว่าในขณะที่ไปเนี่ยพอมีสาขาเทสโก้เปิดเนี่ยความเข้าใจในชุมชนจะเกิดขึ้นเองส่วนใหญ่แล้วเนี่ยกระแสที่เกิดขึ้นเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็ไม่ใช่ทุกครั้งแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วจะเกิดขึ้นเมื่อได้ยินข่าว
ค่ะ
ว่าอุ๊ยมาแล้วจะกระทบโชห่วยแล้วแต่พอเราสอบถามว่าจะกระทบยังไงบางทียังอาจจะยังนึกภาพไม่ออกแต่พอเรามาจริงๆแล้วเนี่ยโชห่วยก็ยังอยู่แล้วก็กลายเป็นลูกค้าเราก็สามารถที่จะแวะเวียนซื้อสินค้ามาแล้วก็ไปขายต่อได้เช่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นวิถีชีวิตที่อยู่กันได้เทสโก้กับชุมชนฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะตอนนั้นเกิดแรงต้านในยุคแรกถ้าจำกันได้ว่าเอ๊ะจะมาทำให้ร้านโชห่วยของอากงอาม่านะคะ
ครับ ครับ
ถูกเขาเรียกว่าไงคะตัดส่วนแบ่งทางการตลาดถูกแข่งขันหรือเปล่าเป็นร้านของต่างชาติหรือเปล่าอะไรยังไงแต่ว่าถึงวันนี้เนี่ยก็กลมกลืนไปในวิถีชีวิตของคนไทยเหมือนกันกลายเป็นลูกค้าเหรอคะ
ครับผม ครับผม ก็เป็นลูกค้าของเราลูกค้าของเรามีคนเราจะมีลูกค้าที่เป็นลูกค้าซื้อไปใช้กับลูกค้าที่ซื้อไปใช้ต่อในธุรกิจก็ค่อนข้างเยอะ
มาซื้อของไปขายที่ร้าน ค่ะ ไปขายต่อค่ะ
เช่นใช่ครับเราเช่นโรงแรมใครเป็นเจ้าของธุรกิจโรงแรมก็จะต้องซื้อของชิ้นเล็กๆหรือว่าแม้กระทั่งร้านค้าที่เรียกว่าโชห่วยฮะบางร้านก็ยังซื้อของที่เราเพราะว่าบางทีผมเจอลูกค้ารายหนึ่งที่จังหวัดหนึ่งนะแถบตะวันออกเนี่ยครับ
อืม ค่ะ
ก็ว่าเราซื้อไปขายเขาบอกใช่ปกติเขายังซื้อที่ยี่ปัวอยู่แต่ว่าบางครั้งโฆษณาเพิ่งออกไปแชมพูเพิ่งออกมาครั้นจะซื้อจะสั่งทีละ2โหลก็กลัวว่าจะขายไม่ได้ก็มาโลตัสก็เลยซื้อไปสัก6ขวดไปลองขายดูถ้าเกิดขายแล้วลูกค้าชอบก็จะได้ซื้อจากยี่ปัวมาอะไรเงี้ยคือว่า
ค่ะ
วิถีชีวิตไม่ได้กระทบไปเลยแต่ว่ากลายเป็นวันพักผ่อนวันที่พาลูกแล้วก็ภรรยามาพักผ่อนแล้วก็มาซื้อของบางอย่างไปขายแต่ชีวิตประจำวันเขาก็ยังซื้อกับตลาดสดยังซื้อกับร้านที่อยู่ในพื้นที่อยู่เหมือนเดิม
อืม ค่ะ ค่ะฉะนั้นจริงๆฟังดูแล้วเนี่ยกลยุทธ์สำคัญก็คือของ Tesco Lotus เนี่ย ต้องเขาเรียกว่าตีโจทย์หรือว่าเข้าถึงชุมชนให้ได้สร้างความสัมพันธ์กับชุมชนแล้วก็ต้องเป็นหนึ่งองค์กรธุรกิจที่นึกถึงชุมชนด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับครับผม
เดี๋ยวช่วงหน้านะคะต้องมาดูว่ากลยุทธ์อะไรเขาเรียกว่าเป็นกลยุทธ์ถ้าตามองค์กรธุรกิจทั่วไปก็คือ CSR แต่เห็นว่าของ
ครับผม
Tesco Lotus มีความพิเศษและเป็นกลยุทธ์ที่ใจแลกใจใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
เข้าไปสร้างความสัมพันธ์ด้วยไปช่วยสนับสนุนพัฒนาในทุกๆด้านนะคะทั้งสิ่งแวดล้อม
ครับผม
การช่วยเหลือเยาวชนการศึกษา
ครับผมการส่งเสริมให้คนมีสุขภาพดี
ค่ะโหหลายด้านเลย
แล้ว ก็การให้ ลูกสตาฟของเราเนี่ยหรือว่าพนักงานเราเนี่ยมีส่วนร่วมในงานชุมชนเพราะเขาเองจะเป็นคนที่เข้าใจสิ่งที่ชุมชนต้องการมากที่สุดเพราะเขาอยู่ในพื้นที่
อ๋อค่ะ แล้วก็เดี๋ยวกลับมาดูว่าฝั่งทางด้านซ้ายมือนะคะ ของคุณชาคริตเนี่ยอะไรเนี่ย <laughs> อาจจะดูเอ๊ะอะไรมีของกระจุกกระจิกน่ารักเหลือเกิน แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะคะท่านผู้ชมดูดีๆนะคะมีของแจกด้วยนะคะสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นหรือว่าโทรศัพท์มาแจ้งไว้ที่เบอร์ในหลังไมค์นะคะ ก็จะมีถุงจาก Tesco Lotus มาแจกให้ด้วยเป็นถุงผ้าน่ารักทีเดียวนะคะ เดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งกลับมาช่วงหน้าเรามาดูกันว่ากลยุทธ์ CSR ที่เป็นหัวหอกสำคัญ ในการสร้างความสัมพันธ์ชุมชนนะคะของ Tesco Lotus เขาเป็นอย่างไรค่ะ ค่ะเมื่อสักครู่นี้เราพูดกันถึงเรื่องของเส้นทางธุรกิจของ Tesco Lotus กันแล้วนะคะ เราจะมาพูดกันถึงสิ่งที่จริงๆเราต้องเป็นหัวใจสำคัญที่เมื่อกี้คุยกับคุณชาคริตแล้วเขาบอกว่าเป็นหัวใจสำคัญเป็นกลยุทธ์เป็นเป้าหมายที่ทำยังไงก็ได้จะเข้าถึงหัวใจของคนในชุมชนจะอยู่ร่วมกันได้ในวิถีไทยแบบนี้นะคะ ถูกต้องไหมคะที่พูดแบบนี้
ต้องครับ
นะคะ เรื่องของ CSR กลยุทธ์ที่ทุกๆ องค์กรธุรกิจเขามีกันอยู่ แต่ว่าทางคุณชาคริตบอกว่า Tesco Lotus ไม่เหมือนใครนะ
ครับผม
ยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆแล้วก็ไม่คำว่าไม่เหมือนใครคงไม่ได้หมายความว่าเราทำในสิ่งที่แตกต่างกว่านะครับเพียงแต่ว่าที่ดูแล้วก็ที่จะแตกต่างก็คือความเอาใจใส่
ค่ะ
แล้วก็เรามีแผนกหนึ่งซึ่งขณะที่ผมทำอยู่เนี่ยก็คือว่าเป็นแผนกที่ มีเพื่อที่จะดูแลงานชุมชนเหตุผลที่ต้องมีแผนกนี้เพราะว่างานชุมชนเนี่ยกับการสมัยก่อนเนี่ยอาจจะดูแล้วไม่ใช่เป็นเรื่องที่ให้ความสนใจมากนักก็คือเป็นการทำบางคนก็เรียกว่าทำ PR หรืออะไรก็ตามแต่สมัยนี้เนี่ย คงทำอย่างนั้นไม่ได้แล้วผมเชื่อว่าผู้บริโภคเนี่ยเข้าใจสิ่งที่เป็นไปเพราะฉะนั้นเนี่ยมีหน่วยงานที่คอยดูกิจกรรมชุมชนที่อันดับแรกคือต้องเป็นประโยชน์กับชุมชนอย่างแท้จริงนะ